สวัสดีพี่น้อง พี่น้องของลุงสมสมุนไพร มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอพี่น้องอีกแล้วครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ลุงสมสมุนไพรแหน่เด้อครับมื้อนี้ มานำเสนอพืชที่เป็นสมุนไพร เป็นสรรพคุณต่างๆนะครับ ขอนำเสนอ พืชก็คือไม้นาดหรือต้นนาดนะครับ เป็นประเภทล้มลุกนะครับ เป็นประเภทล้มลุกสามารถปลูกได้นะครับ ปลูกได้ทั่วๆไปสรรพคุณเป็นจั่งใดพอดีมื้อนี้ได้มีโอกาสมาสัมผัสต้นนาดใบนาดที่เพิ่นปลูกหลายอยู่บ้านของลุงหนวดผ้ามวลนะครับ ไปเบิ่งกับลุงหนวดผ้ามวลครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงหนวดครับ ลุงหนวดผ้ามวลอันนี้คือต้นหยังนี่
ใบหนาดครับ
ใบนาด
ใบหนาดนี่เอาไว้ถ่ายแม่ลูกอ่อนออกลูกใหม่ใหม่นี่ใส่ต้มอาบ
อืม ต้มอาบอันดอกเพิ่นเป็นเป็นจั่งใดดอกเพิ่น
เอ่อ ดอกนี่ผมยังบ่เคยปรากฏเห็นจักเทื่อ
เออเออ
เพราะว่ามันเขานี่สิแล่นนำหากเลยหากสิเกิดขึ้นไปเลยหากใส่ไปไสก็สิเกิด
เออจะเป็น ชอนชัยไปเป็นแบบเถาวัลย์บ่เออเถาวัลย์ก็ได้เป็นยืนต้นก็ได้
ครับ นี่
อืม
กกแรกที่ผมเอามาปลูกนี่
อืมอืมอืมนี่บ่
นี่ นี่แหละต้นนี่เอามาปลูกเทื่อแรกเลย
เออ
ไปมาจากวัดไอ้หนองกระปาก
ครับ ครับ
เอามาปลูกนี่แล้วก็เพิ่นก็ไปจังซี่ติล่ะนี่เห็นบ่เต็มเลย
ครับ ไปอ่าบ่ได้ขยายคือไปเองแม่นบ่
เต็มเลยนี่ ไปเองครับบ่ได้ขยายครับ
ชอนชัยเป็นรากชอนชัยหรือเป็นคล้ายๆ
เออตอนไฟไปเลย
เป็นเถาเถาวัลย์นี่
หากไปเลย
นี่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 ครับบัดนี้ลุงหนวดครับสรรพคุณ
นี่ลูก
ก็คือก็คือเอามาต้ม
เอามาต้มให้แม่ลูกอ่อนอาบน้ำครับ
แม่ลูกอ่อนอาบน้ำ
ครับอยู่ปอกอยู่ไฟนี่ล่ะ
ให้อยู่ฟอกอยู่ไฟให้ผิวพรรณผุดีเนาะ
ครับ เออแม่น
คนธรรมดาสามารถที่จะมาต้มอาจจะ
ต้มต้มอาบก็ได้
เพื่อสร้างสุขภาพผิวพรรณได้
ครับ
ครับนี่คือใบหนาดต้นต้นหนาดครับพี่น้องเป็นพืชสมุนไพร
ต้นนาดใบนาด
ที่มีสรรพคุณ ช่วยในการ ให้แม่ลูกอ่อนที่คลอดลูกใหม่ๆนะครับ
เออ
ขยับให้สุขภาพเข้าสู่ปกติ
เออ
ผิวพรรณผ่องใส
ครับ
แล้วก็เป็นการไล่เลือดไล่หยังต่างๆเนาะ
มีน้ำมีนวล ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ที่ส่วนผสมมันก็มีใบตะไคร้
ใบตะไคร้
กับใบมะขามครับ
ใบมะขามนี่คือส่วนส่วนผสมที่สำคัญก็คือสำคัญคือใบหนาดนี่มีสรรพคุณ
ผสมให้ต้มอาบครับ
ให้ผิวพรรณดี
ครับ
ผ่องใสการปลูกนี่ง่ายเนาะ
ง่ายครับปลูกต้นเดียวนี่
รด นะครับ
แตกออกหมดเลย
แตกออกเบิดเลยนะครับเออลุงหนวด
เออ
เพราะว่าในในความเชื่อแต่เด็กน้อย เขาจะเอาเข่าขึ้นเหล้าขึ้นหยังสร้างบ้านสร้างใหญ่เขาจะเอาใบหนาดนี่ไปเหน็บไว้เพื่อความเชื่อเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
ความเชื่อแต่โบสมัยโบราณครับ
เออเป็นมันเป็นความเชื่อ
เอ่อ
เล่ามาเนาะว่าจริงบ่จริงเนาะเป็นเป็นความเชื่อว่า
ครับ ครับ แต่ผมก็ยังบ่ฮู้แท้จริงปานใด
เออ เออแต่ว่าเคยเห็นบ่เออ
แต่เขาเห็นอยู่ เห็นอยู่
เออเออ
เขาเจ้าเสียน้ำเหล้าเขา
เล่าเข้าเพื่อปัดเป่าเภทภัยต่างๆ
ครับ ปัดเป่าทั้งสิ่งเพศภัยต่างๆนั่นล่ะ
เอออาจจะ
เพราะว่าผมก็บ่เคยอันเฮ็ดจักเทื่อ
อืม ครับ ผีสางนางไม้เพิ่นว่าเนาะ
แม่นญาติเขามาอร่อยเอาของเอาเขาบ่จักล่ะผีสางนางไม้มาแกะเอาเขาบ่จักล่ะ
เออมา เออ เออเพิ่นก็หรือว่าเป็นการป้องกันสัตว์ต่างๆที่พวกงูพวกหยังจะมาขึ้นมาเจาะเข้าเปลือกเข้าหยังในเล้าจะมีครับพี่น้องนี่ก็เป็นความเชื่อเด้อเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนี่ก็คือเล่ามานะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับนี่คือใบหนาดครับพี่น้องผมต้นหนาดนะครับบ้าน
ครับ ความเชื่อแต่ละคน
นะครับลุงหนวดนะครับบ้านลุงหนวดหลายแห่งครับเพิ่นเอามาเสียบไว้นี่นี่นี่ครับพี่น้องผม
นี่ต่อเข้ามัน
นี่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 ต่อเข้าจักปีลุงหนวด
อันนี้ต่อเข้าสองตัวนี่แหละนี่ เอามาได้
จักปีได้จักปีล่ะ
มาว่าปีกว่าๆนี่นะ
อืมปีกลัวๆครับครับไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายใช่ไหมแค่มาเสียบ
ปีกว่าๆนี่ ปีกว่าๆขึ้นนี่ปุ่มบักไงผมตัดนี่ บ่บ่ได้ใส่ใจ
บ่ได้ใส่ใจ
เลย ครับ
แล้วก็ขึ้นนี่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 ชอนชัยขึ้นนี่
เกินคุณพุ่นพุ่น พุ่น
นี่
พุ่นกำลังแม่นเบิดหมู่นี่แม่นเบิดนี่นี่นี่แม่นเบิดนี่
นี่ นี่ นี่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 วะนี่
แม่นเบิดนี่
นี่
นี่
ครับนี่
หมู่นี่
นี่
นี่คือมาขึ้นมาอีกพี่
พี่ ครับผม
พี่
นี่สรรพคุณดีนักแรกครับพี่น้องผม
เออ นี่หมู่นี่ก็แม่น
นี่นี่แม่นบ่นี่
อืมมองมองคู่เดียวมันก็แม่น
อ่านี่
เออ
นี่นี่นี่ลุงสมเหยียบนี่โอ้ยนี่นี่
เออ
นี่
เออ
นี่คือใบหนาดนะครับใบหนาดใหญ่เพิ่นว่า
อืม
นี่ใบหนาดใหญ่นี่สรรพคุณก็สามารถเอามาต้มผสมกับสมุนไพรต่างๆแต่ว่าจุดสำคัญก็คือเอาใบหนาดมาต้มเพื่อให้แม่ลูกอ่อนนะครับแม่ลูกอ่อนที่คลอดลูกใหม่ๆ
ครับ พอลูกใหม่ๆมาได้อู้
ได้ขยับเข้าไปสู่สภาพปกติเขาอู้เขาคัน
เขาเอาขั้นให้
นี่เป็นความเชื่อ
สบาย
นี่เป็นความเชื่อเป็นภูมิปัญญาเป็นพืชสมุนไพรแหละครับพี่น้อง
อ๋อ
ฝากขอบคุณกดไลค์กดแชร์พี่น้องที่ติดตามช่องของลุงสมสมุนไพรมื้อนี้มานำเสนอต้นหนาดนะครับต้นหนาดสรรพคุณก็คือ อ่าเรื่องของให้ผิวพรรณเนาะ
ครับผิวพรรณดี
ผิวพรรณผ่องใสโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ลูกอ่อนคนบ่เป็นแม่แม่ลูกอ่อนก็สามารถมาต้มอาบต้มหยังเพื่อให้สุขภาพดีเนาะ
แม่ลูกอ่อน ได้อาบได้อยู่ ครับ ครับ
ก็ได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องลุงสมสมุนไพร เพื่อท่านจะบ่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆของลุงสมสมุนไพร นะครับนำเสนอเรื่องของต้นหนาดคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ